ทีเจ๊เนี่ยด่าคนอื่นไปทั่วไปเหมือนกัน ทำไมเจ๊ไม่โดนของฉันเนี่ย เวลาด่าเขามีศิลปะ ศิลปะยังไงอะเจ๊ กูไม่ได้ด่าด่าเหมือนอย่างที่มึงด่าของดร.มัลลิกา เขาด่าบุคคลสาธารณะที่มีอำนาจหน้าที่ในรัฐบาล มีอำนาจหน้าที่ที่กินเงินภาษีประชาชน เรวัตปัจจุบันเขาไม่ได้กินภาษีประชาชน ระดับเรวัตกลิ่นเกษรมึงนึกดูก็แล้วกันไอ้ชิด แล้วยังไงอะเจ๊ก็ขนาดมึงเรวัตยังล่อขนาดนี้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดอัยการเออเลอเออเตอคิดว่าแกจะล่ออัยการขนาดไหน เพราะฉะนั้นอัยการก็ต้องส่งฟ้องตามกระบวนการปกตินั่นแหละ จะมากักสำนวนอยู่ไม่ได้หรอก ส่งฟ้องไปตามปกติ ทีนี้ยังไงอะเจ๊ผมจากนั้นมึงก็ไปที่ศาล แล้วยังไงอะเจ๊มึงก็ไปรายงานตัวต่อศาลเสร็จแล้วมึงก็ไปประกันตัวในชั้นศาลอีกรอบนึงประกันตัวมึงอะหาเงินประมาณ 50,000 ถึง 200,000 ทีนี้ประกันตัวถ้าเกิดคดีแบบนี้ก็ประกันตัวก็คงไม่เกิน 60,000 70,000 ไม่ถึงแสนหรอก ไม่ถึงแสนไม่ถึงแสนมึงก็เตรียมตัวอีกรอบนึง แล้วจากนั้นมึงก็ทนายชุดเดิมของมึงอะถ้าเกิดมึงยังไม่เปลี่ยนทนายก็จ้างทนายชุดเดิมก็หมดเงินไปแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะจากนั้นมึงก็รอศาลที่หนึ่งแล้วก็รอศาลพิพากษาก็แค่นั้นแหละจากนั้นสรุปคดีนี้ไม่มีอะไรมากทีนี้เป็นยังไงอะมึงก็ ไปสงบปากสงบคำเสร็จแล้วก็ เขาก็จะจำคุกมึงประมาณ1 ปีไม่เกิน3 ปีคดีหมิ่นประมาทเพราะมึงหมิ่นประมาทเขาจริงเพราะกูเห็นทุกคำแล้วมึงหมิ่นประมาทจริงนอกจากมึงหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยมึงยังทำให้เขาเสียเกียรติเสื่อมเกียรติยศและมึงยังไปทำผิดข้อเท็จจริงบิดเบือนข้อมูลว่าเขาเป็นตำรวจที่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้งั้นอย่างที่มึงด่านะกูจะไม่อยากด่าซ้ำเพราะถ้าเกิดกูอยากด่าซ้ำกูจะกลายเป็นผิดซ้ำกับมึงแล้วกูจะติดคุกแทนมึงอีกเพราะฉะนั้นกูจะไม่ด่าซ้ำในสิ่งที่มึงด่าท่านไปแล้ว ทีนี้ไอ้ที่มึงด่ามาทั้งหมดเป็นข้อผิดพลาดทางข้อมูลทางพรบทั้งสิ้นมึงด่าผิด เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นแล้วเขาเป็นคนมีประวัติที่ดีทั้งคู่แล้วเขาเป็นมือปราบ ที่มีผลงานเป็นที่ยกย่องเชิดชูในปัตตภีนี้ทั้งคู่เขาเป็นครูบาอาจารย์สอนกำนันผู้ใหญ่บ้านยิงปืนตอนนี้ด้วยยิงตลับแก๊ปตอนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่มึงไปดุไปด่าเขาไปบูลลี่เขาแล้วก็ไปให้ร้ายเขาบนโซเชียลมีเดียทำให้เขาเสื่อมเกียรติเสียประวัติ และทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นที่เกลียดชังสำหรับคนอื่นทั่วไปถ้าเกิดใครที่นะฟังมึงเนี่ยเขาไปเกลียดทำให้เกิดเป็นที่เกลียดชังเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำให้เขาเสียหายและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายังไงเจ๊ที่สำคัญที่สุดเนี่ยได้ข่าวว่าเขาจะฟ้องมึงคดีอาญาจากนั้นเขาจะฟ้องแพ่งมึงด้วยฟ้องแพ่งเหรอเจ๊ฟ้องแพ่งควบกับอาญาทีนี้ยังไงอ่ะก็ถ้าเกิดเขาชนะคดีอาญาแล้วมึงแพ้คดีอาญาจากนั้นคดีอาญาจะรอลงอาญามึงไม่เข้าคุกจริงหรอกแต่ว่าคดีประเภทนี้เขาส่วนใหญ่มึงทำผิดครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้มึงรอลงอาญา รอลงอาญาแล้วจะเป็นยังไงเจ๊มึงก็ประกันตัวออกมาแล้วก็รอลงอาญาจากนั้นปุ๊บเขาก็จะแจ้งเมื่อเขาก็จะแจ้งแพ่งมึงแล้วยังไงแพ่งเนี่ยมึงต้องเตรียมตัวเสียตังค์อีกนั่นคือมึงก็จะต้องเสียเงินทางแพ่งค่าเสียหายให้กับท่านเรวัตและก็อีก2ท่านที่มึงด่าทำไมอะเจ๊เอาก็มึงไปหมิ่นประมาทเขาแล้วเขาชนะคดีแล้วเขาฟ้องแพ่งมึงเขาก็จะฟ้องว่าสิ่งที่มึงทำให้เขาเสียหายนั้นเนี่ยนะเขาเนี่ยมีตีเป็นมูลค่าทางการเงินของเขาเท่าไหร่ นะคะปกติเงินเดือนเขาเนี่ยเดือนละแสนแล้วก็พอเขาเกษียณราชการมาแล้วเขาอยู่ไร่องุ่นแล้วเขาก็อยู่ร้านกาแฟณการดารายได้ร้านกาแฟเขาหดหายเพราะมึงไปด่าเขารายได้ร้านกาแฟเขาหดหายรายได้ร้านองุ่นเขาหดหายเพราะว่ามึงไปด่าเขาแบบนั้นปุ๊บรายได้ต่อเดือนเขาเท่าไหร่เขาก็จะเก็บเอาจากมึง นี่คือเขาเรียกว่าค่าทางแพ่ง ขนาดนั้นเลยนะเจ๊ขนาดนั้นแหละ ทั้งหมดนี้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้มึงเตรียมการได้เลยใครก็ตามที่โดนคดีหมิ่นประมาทส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้